อันว่าไข่ดาว ข่าววาวงามแต๊ เตี้ยวก่ายลักแล แผ่เฮ่งเต่งหา เกสรตัวเมีย แตงเถี่ยยื่นหลา ตัวปู้ล้อมหน้า นับปอบ่ได้ ซ้ำแถมมีหนาม ป้องกันเอาไว้ หุ่นหันเข้าไป ห้องโอ้ย พวงไผ่ไข่ย้อย แกว่งห้อยโยกโยย บางดอกฟั่งโลยโหยลาม พวงห้อยระยะ สายอ้าเลียงหลาม ไว้วางช่วงงาม เป็นปุกยกหิ้ว หน่วยน้อยยังจีเลียงลีตามนิ้ว ลูกแกว่งตัวปิว ตะล่อน จุมปีดงเจ้าคงออดอ้อน ไม่ขนไก่ห่อนปัดไกว สีสันสิงลิง บอกกิ้งวันไหว ลมปัดเมื่อใด ลู่ไปตามหัน ลุ่มลูดเต็มต้น ปุยขนก้านสั้น ซ้ำปิ้นสนสัน มันแต่ ดอกช่องแมว นักแผ่วข้อแม้ ก้อยก้อยแตงแย่ บุญบาน ถ้าเหมือนไอพ่น ปุ้งล้นขนาน สีเหลืองคล้ายยานอวกาศคืน มีต่อไอเสียเข้าเกียร์บืนบืน สุดตี้จะมึนแต่ลาม บะก้อยได้เห็นสุดเจ้นงอมงาม มาปะตาต่ำดีงาม เจิญได้สอบถาม กูงามกูแง่ หากหูแน่แต่ ขยายฮือเน้อนายเฮย